สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้จะมีงานนะคะ มี ชาวบ้านเราลงมาบวชที่วัดบ้านกกตูม ตอนนี้กำลังแห่ลงมานะ แล้วก็ รอดูนะคะว่าจะมีการบวชที่ยิ่งใหญ่นะคะ ในวันนี้เนาะ กำลังแห่ลงมานะคะ ม่วนซื่นโฮเซล
คือไอ้ขี้ลายเด้ อ่ะองเดียวมา
ม่วนชื่นโฮเซล กำลังนะคะกำลังแห่ โอ้ นี่นะคะงานบวชนะคะก็กำลัง ม่วนชื่นโฮเซล กำลังกำลังนะคะนาคนะคะ นี่นะคะนาคนะคะ กำลังหาบกำลังแห่นะคะตอนนี้ขบวนแห่
โอ้ได้ใบซาวทางหลังบ่ได้น่ะ ว้าว
ขบวนแห่นะคะ
อ่าเลยได้ผลแล้วหมู่เจอ
เรียนมันไปแล้วสิ เออกำลังโปรยทานนะคะ
เต้นด้วยเต้นด้วย อ่าพอโยนมาแล้วไม่ที่นาพอดี
เข้าไปในโบสถ์นะคะ ตอนนี้ก็กำลังแห่เข้าไปในโบสถ์ โอ้โห ม่วนซื่นโฮเซล กำลังแห่นาคนะคะตอนนี้
ยังไม่ได้สามสาว
การเก็บกวาดนะคะทางวัดวัดบ้านกกตูมของเรา นี่นะคะกำลังแห่ ก็รอดูขบวนแห่นาคนะคะ กำลังตั้งขบวนแห่ แม่ของผู้บวชนาคนะคะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี นี่นะคะ การบวช แล้วก็มีต้นกันนะคะ แห่หาบเงินหาบทอง มีต้นกันด้วยนะคะ แล้วเราก็ร่วมขบวนแห่นะคะ
อ่าช่วยใหญ่
นี่นะคะ หาบเงินหาบทอง
ตายเลยป่ะวะ
งานบวชของนะคะ ป้าของแม่บุญถิ่นนะคะ บวชน้องชายนะคะ นี่นะคะนี่จะเป็นป้าเนาะ
ประเด็นฟ้อน ประเด็นฟ้อนมันหนัก
ไปได้ไหม
ตายเลยตายเนี่ย
อ่า อ่าตอนนี้กำลัง กำลังเริ่มขบวนแห่แล้วนะคะ กำลังหาบเหรียญโปรยทาน เสียงไก่
ตาโอปัดนายโอปัดก้อนเอาเลย
กำลังหอบเหรียญโปรยทาน
เงินบาท จากกองก็ไปอยู่ทางนาที
ไปอยู่ทางนานอยู่อยู่
ค่ะทางนี้ค่ะ ครับจะไปจับหลังชาวเจ้ยมาข้างนี้
คนพัด
ไปสาวค่ะ โอ้ยอย่ามาหากันเจ้าแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
นะไป ไป เด็กแบงค์ขาวเหรอ
ไม่ได้เบาบอกเอาไว้อันว่า
นี่นะคะคุณหมอ
เฮ้ยคนนี้นะครับ
ไป
งานเตะเงินก็มี สาวนะมาเถิดสาวนะ ข้างหลังค่ะใบซาวค่ะ
รอบที่หนึ่งนะคะ แหมอันนี้ก็เอ็นล่นละเอ็นล่นแล้ววะ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ไม่เห็น
ไม่เศร้านะกันได้แล้วไม่เศร้านะสี่เดียว ไปเดียว ใจแน่
โอ้ อ่อนช้อยมากเลยเนาะ
โอ้ยไม่ได้ช้ำไก่
<laughs> ขอเอ็มให้ท่าน อ่าโทรศัพท์ก็ตก โทรศัพท์ก็จนตก แบบ
โอ้ยแม่คุณหลายเลย ตาละบาด